Honda Crv สองจุดสี่ แอล VTEC Minor Change Gear Auto ปี สองพันหก โปรโมชั่นของเราที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถ suv ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ดาวน์ หนึ่งถึงสองหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า Cruise Control Airbag พวงมาลัย multifunction Cool Box เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ ส่งเดือนละ ห้าพัน บาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ Honda Crv ต้องมีโต๊ะปิกนิกค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นโต๊ะปิกนิกสามารถกางออกมาได้เลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ รถสภาพดีเครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยค่ะคันนี้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ VTEC ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี S I นำหน้า S I M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ